ความเคลื่อนไหวจากฝ่ายค้านน้องใหม่นะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ วันนี้ต้องบอกว่ากลับไปเริ่มงานเก่านะ ก็อาจจะเห็นกันนะคะ ทางโพสต์ Facebook ของคุณอนุทิน ปรากฏภาพนะ เดี๋ยวโบจะเข้าไปอ่านแคปชั่นนิดนึงนะคะ ท่านเขียนไว้ว่าอะไร ภาพนี้เป็นภาพที่คุ้นเคย แต่ว่ามันก็ on on off off หมายความว่าบางช่วงก็ไม่เห็นเลยนะคะ เพราะว่าภารกิจเยอะ แต่อย่างช่วงนี้ค่ะ คุณอนุทินกลับไปขับเครื่องบินรับส่งหัวใจอีกแล้วนะคะ พร้อมกับแคปชั่นนะ บอกว่า time to pick up heart again นะคะ ก็คือได้เวลาไปรับหัวใจอีกแล้วนะ อันนี้ก็คือภารกิจโครงการหัวใจติดปีกนะคะ ที่ทางคุณอนุทินได้มีส่วนในการริเริ่มนะคะ ร่วมกับคุณหมอพัฒนะ คุณหมอพัฒที่เป็นเพื่อนอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ อันนี้ก็เป็นภาพสดๆร้อนๆในวันนี้เลยนะ ต้องบอกว่า ย้อนไปเมื่อสมัยรัฐประหารคสช.นะคะ ตอนนั้นคุณอนุทินก็ตกงานนะคะ นักการเมืองทุกคนก็ตกงาน พอมีการรัฐประหารปี 57 ปุ๊บเนี่ยไม่มีอะไรทำ เขาก็เลยไปเรียนขับเครื่องบินนะ พอเรียนขับเครื่องบินก็ไปซื้อเครื่องบินลำเล็กๆมา แล้วก็พอเพื่อนที่เป็นคุณหมอรู้ว่าขับได้นะคะ หลังจากนั้นเวลามีเคสต้องผ่าตัดอวัยวะเร่งด่วน ไม่ใช่แค่หัวใจนะ หลายอวัยวะที่เร่งด่วนเนี่ย ก็จะโทรเรียกนะคะ ให้ไปช่วยรับ เพราะว่าเครื่องบินพาณิชย์ปกติก็จะไม่มีไฟล์ที่ไปได้ตลอดเวลาอย่างนั้นนะคะ ในช่วงที่มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยก็มี ข้อจำกัดในเรื่องเวลานะ นานๆได้บินทีนะคะ แต่ว่าวันนี้นะ <laughs> หลังจากเป็นฝ่ายค้านแล้ว สภาก็ปิดสมัยประชุมอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยโดนเรียกอีกนะ ให้ไปบินรับหัวใจ ก็เข้าใจว่าคุณอนุทินก็คงจะ แฮปปี้นะคะ ที่โอเค มีงานทำนะ ไปเริ่มงานเก่าก็ได้อะไรแบบนี้ ในขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของพรรคภูมิใจไทยนะคะ ในวันนี้มีข่าวว่ามีการประชุมพรรคภูมิใจไทยนะ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นการตั้งหลักนะคะ ตั้งหลักที่จะไปเป็นฝ่ายค้านนั่นเองนะ ไหนๆก็ต้องเป็นแล้วก็ต้องเป็นให้ดีนะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่คล่องแคล่วในการเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่าถึงได้รีบนัดประชุมกันเลยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมกันนะคะ โอ้ ตอนนี้กำลังเห็น แอบฟังได้ไหมเนี่ย เห็น The Reporters Live นะ
ในสิ่งที่
คุณอนุทินกำลังให้สัมภาษณ์นะ ขอแอบฟังนิดนึงนะคะ
ตอนนี้ประเมินอายุรัฐบาลได้หรือยัง
มันไม่ใช่ ผมก็เคยไปบอกคนอื่นมันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะไปประเมินเราก็ทำหน้าที่ของเราไป
เอาภาพคุณอนุทินขึ้นก็ได้นะคะเดี๋ยว
แล้วความสัมพันธ์กับคุณทักษิณยังเหมือนเดิม
เอาเสียงจ่อไมค์ให้
ความสัมพันธ์กับคุณทักษิณยังเหมือนเดิมไหมในเวลา
ใคร ถามเรื่องอะไรถาม
ความสัมพันธ์ของคุณอนุทินกับคุณทักษิณยังเหมือนเดิมไหม
<laughs> มันจะไปเหมือนเดิมได้ยังไงเราไม่เคยเราก็ไม่ได้โทรไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้ว ก็ ถ้าเหมือนเดิมท่านก็คงไม่เอาไปอ่ะ ถ้าตอนนั้นผมเหมือนเดิมท่านก็คงไม่เอากระทรวงมหาดไทยไป
ขอบคุณครับเดี๋ยวค่อยแถลงทีเดียวถ้าเขารักก็คงไม่เอากระทรวงมหาดไทยคืน
โอเคหมดแล้ว อันนี้เป็นการเห็นโดยบังเอิญเลยได้ฟังประเด็นสุดท้ายประเด็นเดียว ผู้สื่อข่าวถามว่า ความสัมพันธ์กับคุณทักษิณยังเหมือนเดิมไหมคุณอนุทินตอบค่อนข้างชัดเจนนะคะแม้จะดูไม่ได้มีอารมณ์อะไรก็บอกว่า ถ้ามันเหมือนเดิมเขาคงไม่เอากระทรวงมหาดไทยไป ถ้ามันเหมือนเดิมเขาคงไม่เอากระทรวงมหาดไทยไปอ่ะก็ ชัดเจนนะว่าวันนี้ พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยคงต้องเป็นคู่แข่งกันอย่างชัดเจนขึ้นนะคะแถมในวันนี้ก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามกันในสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะก่อนหน้านี้นะคะก็มีบทสัมภาษณ์คุณชัยชนกชิดชอบนะเอาเป็นว่าสรุปคร่าวๆแล้วกันนะคะก็คือว่า แสดงความพร้อมนะตื่นเต้นกับบทบาทของฝ่ายค้านนะคะบอกว่าพรรคจะทำเต็มที่แม้ประสบการณ์เป็นศูนย์ แล้วก็บอกว่าข้อมูลซักฟอกนายกปมกัมพูชานี้ประชาชนก็เห็นขอให้ประชาชนตัดสินนะคะส่วน ให้วิจารณ์โผครม.แพทองธารก็คุณชัยชนกก็เหมือนชวนผู้สื่อข่าว ก็ลองดูหน้าดูตากันนะคะว่าทำเพื่อประเทศชาติจริงหรือไม่นะ แต่ก็ บทสัมภาษณ์ส่วนใหญ่ของคุณชัยชนกเนี่ยจะพูดไปในแนวห่วงใยปัญหาประเทศชาตินะคะพวกภัยพิบัติต่างๆนะอันนี้ก็ตามความสนใจของคุณชัยชนกนะ มีของคุณชาดาด้วยนะคะอันนี้ขออ่านจาก The Reporters ไหนๆก็เข้ามาดูแล้วนะคะคุณชาดาให้สัมภาษณ์ในการเข้าไปประชุมสสที่พรรคภูมิใจไทยเหมือนกันนะบอกว่าการจะได้ไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยเป็นเกียรติแก่วงตระกูลนะคะคุณชาดาบอกเป็นสสมาแล้ว4สมัยเพิ่งจะเป็นฝ่ายค้านครั้งแรกพร้อมยอมรับว่าตื่นเต้นถ้ามีภาพแฟชั่นคุณชาดาโชว์ได้นะคะ ส่วนการอภิปรายในสภาจะทำให้สนุกมากขึ้นหรือไม่ผู้สื่อข่าวถามคุณชาดาบอกว่าเราไม่ได้ค้านแบบมั่วซั่วแต่จะค้านแบบสร้างสรรค์อันไหนที่สมควรค้านก็ค้านอันไหนที่สมควรสนับสนุนก็สนับสนุนเพราะเป็นฝ่ายค้านไม่ได้เป็นฝ่ายแค้นนะคะแต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของรัฐบาลเอง ผู้สื่อข่าวน่าจะถามถึงเรื่องม็อบนะคะคุณชาดาบอกว่าเขาสนับสนุนการเมืองในสภา ไม่สนับสนุนการเมืองนอกสภา ไปตามครรลองของประชาธิปไตย การแสดงพลังของประชาชนก็เป็นเรื่องของประชาชน ก็ขอให้แสดงออกแล้วกลับบ้าน อย่านำการเมืองข้างถนนมาทำลายระบบ ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะออกมาแสดงความพอใจหรือไม่พอใจ แต่หลังจากนั้นก็ขอให้กลับบ้าน ก็จะทำให้บ้านเมืองสร้างสรรค์ขึ้น และเกิดประโยชน์แก่บ้านเมือง พร้อมกับย้ำค่ะว่าเราทำงานการเมืองไม่ใช่เพื่อฐานอำนาจส่วนตัว แต่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน และเชื่อว่าการเมืองก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะ เดี๋ยวดูว่ามีประเด็นอะไรอีกไหมอ้อ มีการถามถึงจุดยืนเรื่องร่างพรบ Entertainment Complex ค่ะ อันนี้คุณชาดาว่าจะค้านหรือไม่นะคะ ชาดาบอกว่าจุดยืนของผมเหมือนที่พรรคเคยมีการแถลงไปก่อนผู้สื่อข่าวเน้นถามเรื่องนี้กับคุณชาดาเพราะอาจจะเห็นว่าคุณชาดาเป็นมุสลิมด้วยนะคะ ก็คุณชาดาก็ยืนยันจุดยืนของพรรคก่อนหน้านี้ ซึ่งถ้าย้อนไปก็คือพรรคภูมิใจไทยเขาเคยแสดงความกังวล 2-3 เรื่องเกี่ยวกับพรบ Entertainment Complex นะคะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกพื้นที่ว่าจะกระจายโอกาสในการท่องเที่ยวได้จริงหรือไม่นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมนะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ น่าจะเรื่องของการกำกับเป็นหลัก คล้ายๆกับหลายๆฝ่ายที่แสดงความกังวลนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ พรรคภูมิใจไทยในวันนี้คงจะต้องตั้งหลัก ในความเป็นพรรคสีน้ำเงินนะคะ ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ แล้วก็ดูว่าจะใช้เวลาที่เหลือก่อนการเลือกตั้งเนี่ยยังไงนะคะ ให้ภาพลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยชัดเจนมากขึ้นและที่สำคัญจะนำเสนอนโยบายอะไรในการเลือกตั้งครั้งหน้า เพราะต้องบอกว่าวันนี้ก็ไม่ใช่พรรคขนาดกลางหรือขนาดเล็กอีกแล้วนะ ก็ทุกคนก็มองว่าเป็นพรรคใหญ่ 1 ใน 3 พรรคใหญ่แล้วที่จะต้องห้ำหั่นกันนะคะ ก็คือพรรคสีส้ม พรรคสีแดง แล้วก็พรรคสีน้ำเงิน 3 สีพอดีนะคะ ภูมิใจไทยคงต้องคิดว่าเค้กการเมืองที่เหลือเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้เลือกแดง คนที่ไม่ได้จะเอาส้ม แต่คนที่ยังอาจจะตัดสินใจไม่ได้นะคะ แล้วก็หาขอนไม้ใหม่อยู่เนี่ย ทำยังไงถึงจะให้มาเลือกพรรคภูมิใจไทย อันนั้นก็คงเป็นโจทย์นะที่ทำให้เขาเกิดการประชุมกันในวันนี้นะคะ